แค่แดม
ยุงกัด
สวนมะนาวคุณวัดนะคะ
กินนึ่งปลาเมื่อแรงนะ
นี่เจ้าของสวน อุ้ยเมียงอะไร
อ้าว
เอา
มีแข่ง
มะนาวค่ะ
นี่ค่ะ
มะนาวที่แบบนี่ค่ะ present มันเป็นมะนาวที่แปลก
ยุงค่ะ ยุงค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยถึงตัวอีกค่อย
ขออภัยค่ะ มันเป็นมะนาวที่รูปร่างเหมือนเลมอน
มัน มันเป็นเอฟเฟกต์ประกอบฉากนะคะ
โอ้
เลมอน
ได้เยอะเลยเอา
แล้วก็มีกลิ่นเหมือนเลมอนเลยนะคะ ทุกคนไม่เหมือนมะนาวธรรมดา
หอมมากเลย
หอมมาก
อยู่ไหนล่ะ
หอมจริง ๆ หอมเหมือนเหมือนลูกอม
มะนาวภูเขา
เออ มันหอมเหมือนลูกอมเลย
ฉี่เลยลูก
สังเกตว่าที่
เงียวใส่กับเงียว
เป็นเหมือนกันหมดจะมีแบบนี้เหมือนลูกอ่อน แต่ไม่ใช่นะ เนี่ย
โอ้ยยุง
แปลก หอมจริง ๆ ค่ะ
แล้วในคลิปก็มีการโดนตบด้วยโอ้
เนี่ย หอม หอมเราเรามา เรามาเก็บมะนาวไปโชว์นะคะ ในงาน
งานอะไรอ่ะได้
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ขนาดนั้นเลยโอ้เศรษฐกิจพอเพียง
ของโรงเรียน
เอาไปเยอะมันก็ไม่พอเพียงสิงั้นน่ะ
อืม อยาก <laughs> อยากให้เห็นเนาะบรรยากาศด้านหลังของเรา
เอาแล้วเพื่อนเอาไปเมื่อวานนี้ถุงนึงดิ
เสียงตายขึ้นมา
เดี๋ยวเรา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
สูงมาก
เป็นน้ำมะนาว
โอ้ย
ตรงไหนอ่ะครูบอมที่เรามา
ที่หัวเด็กน้อยเขาอ่ะ
มองจากตรงนี้เราอยู่ตรงไหน
ป้าไม่หัวไม่ดิง
ตรงหลังคาบ้านเยอะๆน่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ นู่นค่ะแม่น้ำโขงค่ะ
โอ้ตรงนี้ตรงนี้
อู้คุณวัดตรงนี้เยอะเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เหลืองๆพอดีเลย
ปึ๊บ
คนสูงสูง
เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ดูนะคะ ว่าเรามายังไง
เดี๋ยวว่าจะบอก
ข้างล่างเป็นภูเขานะคะ
อืม
ขามันนี่หน่อย
โอ้ยมองไม่เห็น เดี๋ยว โอ้ยุงก็เยอะ ไม่สามารถปรับกล้องขนาดนี้ได้ อยากให้เห็น
ยุงจะกัดเด้อคือเสื้อขึ้นนะ
ตรงนี้ตรงปลายนิ้วนี่คือหมู่บ้านที่เรามานะคะ
โอ้ยมันจะยุงจะกัด
สูงมากไอ้ขาวๆที่เห็นนี่ก็คือแม่น้ำโขงและตรงนั้นก็คือประเทศลาวนะคะ
พวกเราเห็นด้วยนะคะ
ยุงกัดเยอะมากขออภัยขอจบคลิปก่อน ตบยุงก่อนนะคะ